ปัจจัยในการตัดอ้อยให้ได้หลายอะ มันมีหลายปัจจัยเนาะ หนึ่ง โชเฟอร์รถตัด สอง พื้นที่ สาม โชเฟอร์รถขับ ขับรถ 10 ล้อ สี่ คนงาน คนงานก็หมายถึงว่าตัดหัวร่อง คนงานตัดหัวร่อง
ก็คือแมนนี่คือเฮาเลือกคนที่เหมาะสมกับงาน มีคุณสมบัติตรงตามกับงานที่เฮาสิเฮ็ดครับ สอง แมชชีนนะครับ เฮาก็ได้สีเขียว เฮาก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ แมททีเรียลครับ เฮาเลือกเป็นวัสดุสิ้นเปลืองที่คุณภาพที่ดี อย่างเช่น ใบมีด น้ำมัน ไส้กรองครับ เฮาบ่เลือกที่ราคา เฮาเลือกที่ของที่มีคุณภาพ แล้วก็วัสดุที่แข็งแรง เฮาก็เลยสามารถใช้งานรถตัดได้เต็มประสิทธิภาพครับ เลือกแพงต้นทุนผมเพิ่มขึ้นประมาณ 20% แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือ หนึ่ง คุณภาพของงานคือของลูกค้า เฮาไปรับจ้าง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ลูกค้าให้ดีที่สุด คือหนึ่ง ตออ้อย คันเฮาเอาของที่ดี อย่างเช่นใบมีด ตออ้อยเฮาก็สิเนียน อ้อยเพิ่นก็สิเกิดง่าย แตกกอ คุณภาพในการตัดดี สอง จั่งเช่นน้ำมันเครื่อง ถ้าผมใช้ของที่มันถูก อายุการใช้งานมันสั้น ผมต้องจอดรถในการเมนเทนแนนซ์ ในการเปลี่ยนของเหลวเนี่ยบ่อยขึ้น เฮ็ดให้เวลาสูญเสียผมเพิ่มขึ้น เป็นเมทอดนะครับ เมทอดคือวิธีการทำงานนะครับ จุดมุ่งหมายในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเฮาก็คือลดเวลาสูญเสียครับ อุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นจานตัดโคนนะครับ แบบริม ซึ่งเปลี่ยนได้เร็ว ผมก็เลยลองนำมาใช้งาน กะจากเวลา 30 นาทีลดลงได้ 25 นาที ผมเปลี่ยนใบมีด ตอนนี้ผมใช้เวลาแค่ 5 นาทีครับ มื้อหนึ่งครับ ผมเปลี่ยนสามเทื่อ ผมเสียเวลาไปชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งผมสามารถ คันอ้อยดี ผมตัดได้สามกอง สามกองผมตีให้ 60 ตัน 60 คูณ 2 100 ครับ ลองคิดเบิ่งว่ามันคุ้มบ่กับเงิน 40,000 ที่เฮาลงทุนไปครับ ผมคิดว่ามันเกินคุ้มครับ ต่อมากะมันนี่ครับ ก็คือเงินค่าจ้างในการทำงานครับ เฮากะจ่ายเขาให้มันเหมาะสมนะครับ เขาอยู่ได้ เฮาอยู่ได้นะครับ ให้ทุกคนน่ะคิดว่าของทุกอย่างเป็นของเฮาทุกคน บ่แม่นว่ามารับจ้างซื่อๆ ถ้ามารับจ้างซื่อๆ เขาสิบ่มีใจครับ พอเขามีใจแล้วทุกอย่าง ถ้าเขาซอยเฮารักษา ถ้ามื้อใดที่เขาคิดว่ารถก็คือของเขา เครื่องมือทำมาหากินของเขา เขาซอยเฮารักษา เขาก็เซฟค่าใช้จ่ายให้เฮาได้ ผลประกอบการเฮาดีขึ้น เฮาก็มีส่วนแบ่งให้เขาเพิ่มมากขึ้น เรื่องสำคัญที่สุดเลยคือความสามัคคีครับ การรู้หน้าที่ของแต่ละคน ส่วนเทคนิคนั่น ผมคิดว่าทุกคนบ่ต่างกันหลายดอก ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อ เทคนิคมันสิเกิดขึ้นเอง แต่ส่วนสำคัญที่มันเฮ็ดได้อะ ผมคิดว่าความสามัคคี พูดคุยกัน แล้วเฮาก็มาปรับเปลี่ยนวิธีการ คันมันบ่ดีเฮามาปรับเปลี่ยน มีความคิดเห็นร่วมกัน แบบเนี้ยทุกคนสิรู้สึกว่าทุกคนก็มีความสำคัญคือกันหมด ทุกคนก็อยากเฮ็ดงานของเจ้าของ
สิบ่ได้ 20,000 อยู่เลยเนาะ
<laughs> คิดว่าบ่ให้ขาด
คิดว่ามันหลุดจากโซนทางนั้นไป
สิพยายามหา
ก็ยังคิดว่าสิได้ 20,000
ถ้าแม่นมันขาดหลาย แม่ก็ต้องเบิ่งก่อนว่าไร่ของเจ้าของน่ะมีจักไร่แล้ว สิได้จักตัน แม่ก็ต้องคำนวณตอนเฮาสิเข้าโรงงานน่ะ เฮาต้องคำนวณออกมาเบิ่งว่าอ้อยมันสิได้เท่าใด พอมันขาดปั๊บ มาไล่เบิ่งกันแล้ว แม่ก็ต้องกับพ่อ พ่อก็ต้องไปเบิ่งอ้อยอีก หาพื้นที่ไว้ คือหาพื้นที่ที่บ่มีโควตา หาไว้ที่ว่าถ้าให้เจ้าของตัดให้มันครบสินะ คิดว่าเด้เนี่ย